ก่อนที่เราจะมาฝึกหัดทักษะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านซึงลูกสามในขั้นพื้นฐานนี้ เราจะต้องมีการปรับตั้งระดับเสียง ของซึงลูกสามก่อนนะครับ
การปรับตั้งระดับเสียงซึงลูกสามก่อนที่จะมีการฝึกหัดแบบฝึกทักษะนะครับ ก็จะนำเสนอไว้3รูปแบบ รูปแบบที่1ก็คือการตั้งกับเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองขลุ่ยพื้นเมือง
นี่คือรูปร่างลักษณะของขลุ่ยพื้นเมืองนะครับ ขลุ่ยพื้นเมืองจะไม่มีรูนิ้วค้ำ แล้วปรับตั้งเสียง เสียงโด จับ4นิ้วด้านบน เสียงซอน จับ3นิ้วด้านล่าง เพื่อทำการปรับตั้งเสียงซึงให้เข้ากับเสียงขลุ่ยพื้นเมืองครับ เสียงโด จาก ขลุ่ยพื้นเมืองนะครับ เราจะเทียบกับเสียงซึง เสียงโด ต่อไปเราจะเทียบเสียงซอนนะครับให้ ซึงลูกสามมีระดับเสียงเท่ากับขลุ่ยพื้นเมืองในระดับเสียงซอนครับ
รูปแบบที่2การตั้งกับเครื่องดนตรีสากล คีย์บอร์ด ระบบเสียงซอนของดนตรีพื้นเมือง ตั้งให้ตรงกับเสียง E flat เนื่องจากเครื่องดนตรีขลุ่ยพื้นเมืองที่เป็นเครื่องดนตรีหลักสำหรับการเทียบเสียงเครื่องดนตรีพื้นบ้านก่อนที่จะมีการรวมวงเป็นวงสล้อซอซึง โดยส่วนใหญ่แล้วระดับเสียงขลุ่ยพื้นเมืองระบบเสียงซอนของดนตรีพื้นเมืองจะอยู่ในช่วงระหว่างเสียงเรกับเสียงมีในระบบสากลโดยส่วนใหญ่ ในแบบฝึกหัดทักษะการปฏิบัติเครื่องดนตรีซึงลูกสามนี้ จึงขอเสนอการปรับตั้งเสียงให้อยู่ในระดับเสียงกลางๆนั่นก็คือระหว่าง เสียง D กับเสียง E ในระบบสากล คือเสียง E flat ในระบบสากลนั่นเองก็จะเป็นเสียงที่อยู่ในระดับกลางๆของเสียงขลุ่ยพื้นเมืองทั้งหมด รูปแบบที่ 3 ก็คือการปรับตั้งเสียงซึงลูกสามโดยการใช้เครื่องปรับเสียงหรือที่เรียกว่าจูเนอร์ เรามีวิธีการปรับตั้งเสียงดังนี้ครับ อันดับแรกก็คือเสียบสายส่งสัญญาณเข้าไปในเครื่องจูเนอร์ครับ ลำดับต่อไป ใช้ตัวหนีบของสายส่งสัญญาณหนีบเข้าไปในช่องลำโพงของซึงพยายามอย่าให้สายส่งสัญญาณไปแตะกับสายซึงเพราะจะทำให้การจูนเสียงหรือการปรับระดับเสียงอาจจะมีปัญหานะครับ ลำดับต่อไป เปิดสวิตช์สัญญาณของจูเนอร์โดยการกดค้างไว้หนึ่งครั้ง แล้วจะปรากฏหน้าจอของจูเนอร์ขึ้นมา กดย้ำที่สวิตช์เปิดปิดเดิมเพื่อหาสัญญาณเสียงแฟลตซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับภาษาอังกฤษตัว B ตัวเล็กครับลำดับต่อไป ดีดสายซึงสายล่างเสียงซอน เพื่อให้ มีเสียงเทียบกับเสียง E flat ในหน้าจอของเครื่องจูเนอร์ปรับระดับเสียงจากลูกบิดของซึง เมื่อได้เสียงซอนของเสียงซึงแล้ว เราก็สามารถหาเสียงโดของเสียงซึงได้ โดยการดีดสายซึงคู่บนให้มีสัญญาณตรงกับสัญลักษณ์ A flat เราก็จะได้ระดับเสียงของซึงที่เทียบกับเครื่องจูเนอร์ของสากล เสียงโดกับเสียงซอน จะตรงกับสัญญาณจูเนอร์ A flat ซึ่งเท่ากับเสียงโด E flat จะเท่ากับเสียงซอนของซึงพื้นเมืองนั่นเองครับ เราก็จะมีระบบเสียงซึงที่ตรงกับ แบบฝึกหัดทักษะการปฏิบัติซึงลูกสามในสื่อวีทัศน์ชุดนี้ครับ